สบายดีพี่น้องสบายดีบ่สมองสุวรรณบ่สุขทุกคน
ฉากมันนะ
พอๆกับช่องเอินคือเก่าพี่น้อง
นี่บ่
ตำข้าวเบื่อแกงหน่อไม้ที่เฮาไปหาแล้วพี่น้องป้าตำ ป้าสิเป็นผู้แกงถ้าแม่บ่อยู่ถ้าพ่อก็บ่อยู่
สบายดีพี่น้อง
น้องอันนี้ก็บ่อยู่ หามาบัดพากันแตกหนี้จนเบิดพี่น้องเอ้ย
เขาแกงไม่
ไปเวียกไผเวียกมัน ตำข้าวเบื่อพี่น้องกำลังตำข้าวเบื่อ ข้าวสารกับไก่ขวามเรือเท่านั้น
ก็ดีแล้วมาใหม่โบราณ เอาโอ้ยหลานน้อย
โอ้ยบักทาง คือหายคักแท้ทางเอ้ย
นอนไหลแล้วก็หายเลย
ไปหาหมอเขาว่าแนวใดใช่ปะ
ก็ว่ามัน บิดท้องแบบมันเจ็บท้องบิด เลยน้ำ เขาก็เอายาให้
เขาให้ไปอยู่บ่
โตมันน่ะมันเย็นนั่นแหละ เขาก็ถามว่า สิไปใช้สิจอดก่อนว่าเขาไปหาหมอได้บ่ก็รายงานชื่อก่อนเขาก็ถามชื่อเขาก็จดชื่อจดเสียงเอาไว้
อยู่บ้านน้ำมงหน่อยนี่บ่
<coughs> น้องก็บ้านปั่นนี่แหละ มันไหลแล้วก็มันหายเลย นอนตื่นแล้วก็ไหลนอนมันบ่ทันได้ตื่นตรงนะ
น้ำใหม่พี่น้อง
มันไหลหายมันพัน
ได้หลายเติบ
โอ้ย
พอดีบอกเขาเบื่อนะพอดีเนาะน้ำใหม่บ่ได้หลายเนาะ
โอ้
ทางเอ้ย เราเบิ่งเราเสริมตอนแกงพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังตำข้าวเบื่อ กำลังแกงพี่น้อง
นัวเนาะ
ใส่ปลาแดกลงไป
เดี๋ยวเบิ่งปลาแดก นี่ ต้องตูมันจะแซ่บ โอ้มันจะเค็ม พอก่อน จางจะใส่ สุรสเนาะ นัวสุรสก็โอ้ย
ใส่ลงไป หอมดิ ถ้ากี่แกงน้ำใหม่วิ สิจับมืออาบน้ำนี่ดอก
จับอาบซะก่อนจึงนอนก็ได้
เร็ว เร็วเร็ว
มุม
ยังได้เร็วนะ
มันสลายไป
มันมุม มาหน่อยมุม
มัน ลนดอกสะ ลนไว้
ไปช่วยหนาไป
มันจะแตกเขาเลย
บ่ต้องดอกมาเลยจังอาบน้ำ ใส่ข้าวเบื่อพี่น้องเลย
ตัวก็ได้แล้ว
ไม่ช่วยก็ได้ไม่ช่วยก็ได้
มื้อแล้วเอ้ยสิอาบน้ำให้
ไม่คิดลงให้เธอเบอร์ก็สร้างมือเพื่อนนายบาย
ใจปะกันยัง
เดี๋ยวนี้ในเทิงนะ
จะกันยังเหี่ยว
ได้ก็ยังกระแดะนี่แหละมันสุดยอดมันหอม
ไข่ดอกน้อยพ้นตกมันก็เกิดแล้วพักกันยัง
ป้งมาได้ในปลากระเพาะมัว
นั่นเนาะ
สวนมาหัวปูนะให้ยวนเอาต้นหนึ่ง
ละหวกแต่สีลายเนาะบัดนี้เนาะ
บ่มี ไปสวนมึงนะในอันนั้นนะจ๊ะ
ฝนตกเคย
บัดนี้
มันจะยังพวกโมแก้วให้ได้เนาะ
อัดไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย
เบิ่งอีร้อยเบิ่ง
อะไร
กึดไว้
คือใบออกมาสิเป็นเนาได้ก็บ่จัก
ดูหน้าตามัน
มันเอาอีหยังทำมันน่ะเนาะ
ผดรวงๆพี่น้องเอ้ย
เออเอาคือกัน สีส้มบ่มีบ่ลูก
บ่มี
เออสีส้มมันจะแซ่บใส่กับสีเขียวนี่แซ่บ
รอเบิ่งรอส้มตอนกินนะพี่น้องบัดนี้
เอาไว้ใส่บัดนอนเด้อลูกเด้อ
แซ่บแน่นอนพี่น้องมุดจอมากินกัน หอมเตดังห้วยห้วยพี่น้องเลยไปพี่น้องเราเบิ่งรอส้มตอนกินวันนี้ น้อง กินถึงเวลากินแล้วพี่น้องมุดจอมากินน้ำกัน แกงหน่อไม้ผักเต็มถาดพี่น้องเอ้ย ผักเต็มพระโตก กินสี่คนพี่น้องเท้าแม่เท้าพ่อกับบ่อยู่
เออ สบายดีพี่น้อง
<coughs> กินกับหลานๆ
สบายดีได้ไหม
น้องอันนี้กับแฟนกับบ่อยู่
สบายดีป้าลุง
กินกันสี่คนพี่น้องเอ้ย ยับขึ้นมาอีกแล้ว ให้อีวิยับขึ้นมาอีกยับขึ้นมาอีกวิ ยับขึ้นมาทั้งเอื้อยพี่ เออ เสียงบักทางแล้วอะ เอามาติบข้าวติบมัน ไหนเราอยากเราก็จะ เราอยากเฮ็ด
เฮ้ยเห็ด
เฮ็ดน้อยนี่
หน่อย
เห็ดน้อย
มาเพชร
เอาบ่เอา มาเด้อพี่น้อง หมดจองมากินน้ำกันพี่น้องจ้า
มือใส่ขาเนาะ
มาเด้ออาโบ
แซ่บเนาะ มาเนาะ เห็ดดอกน้อยเนาะ
เจ้ากินหมูอ่านเว้ย
อืม
เจ้ากินหมูอ่านยังไง
เราเห็นเขาเห็นนักข่าวที่งานตัวนี้นะ เราเพชรนะเห็นหาเงานกัน เห็นหน่อยๆบ่
เห็ดเลยเห็ดค่อนข้าง
แค่นั้นกันนะ
เพชรในหนทาง เอาเขาแล้ว
มันอะไรนะ มันเป็นยังคือหายไรเดือเลย
เอาเดี๋ยวตอนมาผิดเลยว่าค่ะ
แบบผู้เก่าพี่น้องเลย เฮ็ดบ่ หึ
ได้กินข้าว
หึ รอมันก่อนแล้ว เดี๋ยว สดหอมเป็นแห้ง
บดยังกิน
ฮะ
กินนั่นมันกินบดแล้วก็มันยังกิน กินที่ แกะ
กินแกงหน่อไม้เด้อแม่แกง กินแกงหน่อไม้
เอาบ่ข้าว กินบ่เขา
ต้องหานะ
เอาหามันเลย
เนาะ
อืม
อย่าโจก กันยังเอาเนี่ย
แซ่บแห้งพี่น้อง
นี่ไงตัวนี้
หนึ่งโล
ถ้าเราก็ต้องมาหายได้
มันบ่มีลูกเฮ็ดนะ
เห็นเบิดแล้ว
เป็น
เห็น เห็นให้มันเบิด
เรียนสวดไป
อืม เฮ็ดแต่ดอกน้อยเลย เฮ็ดปวกกันน้อยพี่น้องเอ้ย บ่หามาเห็น
นี่แม่ไปหาน้องแม่นะเห็นเห็ดบวกน้ำมัน
กินแกงหน่อไม้
แรมมึงเขาก็ออกมาแล้ว ไปเขามึงออกมาได้แดง ลูกไปเอามาเลยจ้ะ
แม่มาฝากไว้ มาหาคน
ยังก็
แม่มาฝากไว้ มาหาคนแม่มาหาคน
ได้พี่น้อง
กินข้าวแซ่บ
กินข้าว
ไปเบิ่งก่อนเลย บ่สบายพี่น้อง
เผ็ดเผ็ด
เพชรเพชร โน่โน่โน่น่ะอยากไม่วิ โหเนี่ยติ
ลาเลยพี่น้อง เฮาก็สิเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัย อยู่ดีไม่แห้งเบิดสมองเบิดสบอนคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องบ๊ายบาย